สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องการแก้สมการกันต่อนะคะ ดูโจทย์ข้อที่ 1 ค่ะ 4 คูณอยู่กับในวงเล็บ x ลบ2บวก5เท่ากับ 2 คูณอยู่กับในวงเล็บ x บวก7แล้วบวก 1 ขั้นตอนแรกเราต้องใช้สมบัติของการแจกแจงหรือการกระจายนั่นเอง กระจาย 4 เข้าไปคูณกับ x และก็กระจาย 4 เข้าไปคูณกับลบ2ซึ่งจะได้ว่า 4 คูณ x เท่ากับ 4x นะ 4 คูณลบ2เท่ากับลบ8บวก5ไว้เหมือนเดิม เท่ากับทางนี้มี 2 คูณอยู่กับในวงเล็บ x บวก7กระจาย 2 เข้าไปคูณกับ x กระจาย 2 เข้าไปคูณกับ 7 จะได้เป็น 2x บวก 14 บวก 1 เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้จัดให้เป็นระเบียบ 4x ลบ8บวก5เท่ากับลบ3ทางนี้ 2x บวก14บวก1เท่ากับบวก15นะคะ นักเรียนจะพบว่า x อยู่ทั้งสองฝั่ง ตัวเลขก็อยู่ทั้งสองฝั่งของเครื่องหมายเท่ากับ วิธีการเราก็จะต้องจัดระเบียบโดยให้ x มาอยู่ทางซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ และตัวเลขไปอยู่ทางขวาของเครื่องหมายเท่ากับ แต่อย่าลืมเวลาย้ายข้าง ย้ายข้างปุ๊บเครื่องหมายเปลี่ยนนะคะ 4x ไว้ที่เดิมเราจะย้าย 2x มา บวก 2x ย้ายมาก็เป็นลบ 2x ค่ะ 15 ไว้ที่เดิม ย้ายลบ3มาค่ะ ลบ3ย้ายมาฝั่งตรงข้ามก็เป็นบวก3นะคะ 4x ลบ 2x เท่ากับ 2x 15บวก3เท่ากับ18นะ ย้าย2ไปค่ะ2คูณ x อยู่ย้ายไปฝั่งตรงข้ามกลายเป็นหารนะคะ18หารด้วย 2x เท่ากับ 9 ในวงเล็บ 3x บวก1ลบ 8x เท่ากับ 6x ลบ2คูณอยู่กับในวงเล็บ x บวก3ขั้นตอนที่1ก็เหมือนเดิมคือกระจาย2เข้าไปนะคะ2เข้าไปคูณกับ 3x แล้วก็2เข้าไปคูณกับบวก1 2คูณกับ 3x เท่ากับ 6x 2คูณ1เท่ากับบวก2ลบ 8x ไว้ที่เดิมค่ะเท่ากับ 6x ไว้ที่เดิมนะลบ2กระจายเข้าไปค่ะลบ2คูณกับ x ลบ2คูณกับ3ลบ2คูณกับ x ได้เท่ากับลบ 2x ลบ2คูณกับ3เท่ากับลบ6จัดรูปให้สวยงามค่ะ 6x ลบ 8x เท่ากับลบ 2x บวก 2 เท่ากับ 6x ลบ 2x เท่ากับ 4x ลบ 6 นะคะ คราวนี้ x อยู่ 2 ทาง ตัวเลขอยู่ 2 ทางเลย ก็ย้ายไปให้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ลบ 2x ย้าย 4x มาค่ะ เป็นลบ 4x เท่ากับลบ 6 ไว้ที่เดิม ย้ายบวก 2 มาค่ะ เป็นลบ 2 นะ ลบ 2x ลบ 4x เท่ากับลบ 6x เท่ากับลบ 6 ลบ 2 เท่ากับลบ 8 นะคะ คราวนี้จะหาค่า x ย้ายลบ 6 ค่ะ ลบ 6 คูณอยู่กับ x ย้ายลบ 6 ไปหารนะคะ หารหรือเขียนในรูปเศษส่วนลบ หารด้วยลบ 6 x ก็จะเท่ากับลบตัดลบนะ ลบตัดลบเนี่ย ลบตัดลบไป 8 ส่วน 6 ก็มีค่าเท่ากับ 4 ส่วน 3 ค่ะ เดี๋ยวครูฝากแบบฝึกหัดไว้ให้ทำนะคะ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมทำด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอครูได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ